วันนี้ผมไปนะฮะสัมภาษณ์นะฮะทางท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรนะครับนิพนธ์พัวพงศกรครับนักวิชาการเกียรติคุณจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ
อืม ค่ะ
TRI ฮะ
ค่ะ
พูดเรื่องคืออาจารย์ตอนนี้แกโฟกัสเรื่องฝุ่น เรื่องสภาพอากาศเป็นพิเศษเลยนะครับบอกว่าแกสนใจมากแล้วเนี้ยแกมองว่าการที่รัฐบาลดำเนินการแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นแล้วก็แก้ไม่ได้จริงแกยังตั้งคำถามเลยบอกว่าปกติเนี่ยจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะฮะจะแบบตั้งเดือนเขาเรียกว่าตุลาคมแล้วจะไปจบเดือนพฤษภาคือตั้งตอนที่เดือนประมาณ
อืม กันยายน เริ่มปีงบประมาณ
พฤษภาครับไม่ใช่ฮะเพราะว่าจะตั้งช่วงที่ก็จะมีฝุ่นนั่นแหละพอจบเรื่องฝุ่นฝุ่นหายวันหน้าฝนก็จะกรรมการก็จะหายไป
อ๋อพฤษภาคม อ๋อ ไม่ต้องทำงาน
ก็กลายเป็นว่าการทำงานอ่ะมันไม่มีการบูรณาการไม่ต่อเนื่องและที่สำคัญอาจารย์ย้ำว่าการแก้ไขฝุ่นที่แท้จริงนะฮะนักการเมืองแก้ไขไม่ได้
ไม่ต่อเนื่อง อืม
ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้เพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งคือถ้าให้นักการเมืองมานั่งหัวโต๊ะเนี่ยข้าราชการก็จะทำตาม นักการเมืองฮะ
อ๋อ อืม
นักการเมืองเขาจะไม่กล้าที่ตัดสินใจ
อืม
อะไรที่กระทบฐานเสียง
อ๋อ
ของประชาชนฉะนั้นเดี๋ยวฟังเสียงการโฟนอินสัมภาษณ์อาจารย์นิพนธ์เลยครับ
ค่ะ
ข้อเสนอแนะก็คือต้องตั้งคณะกรรมการถาวร
ครับ
แล้วเป็นมืออาชีพที่ให้หน่วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถนะฮะนั่งหัวโต๊ะ จะเป็นเอกชนร่วมกับราชการก็ดีแต่อย่าเอานักการเมืองนั่งหัวโต๊ะไม่ใช่กรรมการของฝ่ายการเมือง
ครับ ครับ
แล้ว ให้อำนาจหน้าที่มอบอำนาจหน้าที่ให้เขา
ครับ
แล้วถ้ามันเกินขอบเขตให้เขากลับมาขออำนาจหน้าที่ใหม่
ครับ
ต้องทำอย่างนี้ไปต่อเนื่องแล้วเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมควบคุมมลพิษนะฮะ กรมขนส่งทหารกรมการขนส่งถูกไหมฮะเรื่องรถยนต์
ครับ ครับ
เรื่องราคาน้ำมันการพลังกระทรวงพลังงานถูกไหมฮะ
ครับ
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายแหล่กรมโรงงานอุตสาหกรรม ถูกไหมเกี่ยวข้องหมดเลยเยอะมากเลยถูกไหมฮะ
ครับ
กระทรวงเกษตร เราบูรณาการแต่เฉพาะช่วงที่เกิดเรื่องแล้วเราบูรณาการโดยให้นักการเมืองนั่งหัวโต๊ะ นั่นไม่ใช่บูรณาการที่แท้จริงนั่นเป็นการทำงานเฉพาะกิจ
ครับ
เอาหน้าเอาตากันเพียงอย่างเดียวนะฮะ
ซึ่งมันแก้ไขปัญหาไม่ได้แน่นอน
แล้วปีสองปีไม่จบ
ครับ
นะฮะแล้วข้อเสนออีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
ขอให้ความไปช่วยขอความช่วยเหลือจากธนาคารโลก
อืม
นะฮะโดยด่วนทำอะไรฮะทำสิ่งที่ผมไม่รู้ภาษาไทยจะแปลว่าอะไร
ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า Airshed A I R
ครับ
S H E D รู้จัก watershed ไหม
อือฮึ
เขตลุ่มน้ำ นะฮะ
อืมครับ
เวลาน้ำตามมาตามแม่น้ำเขาจะวัดได้ว่าลุ่มน้ำเนี่ยขอบเขตพื้นที่มันกว้างแค่ไหนถูกไหม
ครับ
มันจะเป็น watershed อันนี้เป็น airshed ก็คือ เหมือนที่เชียงใหม่เนี่ย นะฮะถ้าคุณมองเชียงใหม่มันเป็นสันเขาแล้วตัวเมืองเชียงใหม่มาอยู่ในหุบเขาใช่ไหมแล้ววิ่งจากใต้ขึ้นไปเหนือใช่ไหมแต่ลมเนี่ยมันวิ่งมาจากทิศตะวันออกมาทางทิศตะวันตกมันพัดเข้าเมืองเชียงใหม่ใช่ไหมมันไม่ได้วิ่งจากใต้ไปเหนือแล้วหลุมอากาศตรงเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
airshed เนี่ยมันเป็นหลุมอากาศที่กินพื้นที่ไปถึงพม่าบางจังหวัดที่มีการเผา นะฮะมันครอบคลุมพื้นที่ต่างๆเลยลำปาง
อืม
ตากถูกไหมฮะอุตรดิตถ์เนี่ยอะไรพวกนี้มันครอบคลุมแค่ไหนต้องคำนวณว่าตกลงเนี่ยเพราะถ้าเชียงใหม่แก้ปัญหาคนเดียวแก้ไม่ได้เรารู้อยู่แล้วเชียงรายแก้ปัญหาคนเดียวแก้ไม่ได้ เพราะมันพัดมาจากที่อื่นด้วย
ครับ
ตกลงเนี่ย ประเทศจีนเมื่อกรุงปักกิ่งเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมีปัญหาแต่ก่อนนี้มีปัญหาเรื่องหมอกควันแบบเดียวกับเราแบบนี้นะ PM 2.5 เนี่ย หนาหนักกว่าเรา
ครับ
เสร็จแล้วเวลานี้ปักกิ่งดีขึ้น แล้วอินเดียก็เพราะว่าปักกิ่งเนี่ยไปขอความช่วยเหลือธนาคารโลก
อืม
ประมาณการเรื่อง airshed ว่า airshed มันครอบคลุมพื้นที่อะไรแล้วจัดการ
อืม
และดำเนินการจริงๆอย่างจังอินเดียเริ่มทำแล้วเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะ ขอความช่วยเหลือธนาคารโลกเช่นเดียวกันประมาณการ airshed ได้ว่าแต่ airshed ของอินเดียมันใหญ่มากมันครอบคลุมบังคลาเทศเนปาล นะฮะ
ครับ
หลายประเทศเสร็จแล้วปากีสถานแต่เสร็จแล้วอำนาจปัญหาก็คือว่ามันขัดแย้งกันระหว่างประเทศทางการเมืองอินเดียปากีสถาน
ครับ
มันก็แก้ลำบากแต่อินเดียนะเผาหนักกว่าเรา แต่อย่างน้อยเขารู้แล้วว่าพื้นที่ airshed ของเขาเนี่ย มันกว้างแค่ไหน เราจะต้องทำเลยว่ากรุงเทพเนี่ย airshed มาจากแค่ไหนบ้างแล้วทางเชียงใหม่ ใหญ่แค่ไหนครอบคลุมพื้นที่อะไรบ้างเรายังไม่รู้
ครับ
มีนักวิจัย จากเชียงใหม่พยายามจะขอทุนวิจัยของเงินมันต้องใช้คอมพิวเตอร์กำลังมหาศาลเลยขอเงินซื้อคอมพิวเตอร์5 ล้าน เราไม่ให้ น่าสงสารประเทศไทย
ครับ ครับใช้เป็น
เราไม่ให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้เลย
อืม
แล้วมันก็แก้ไม่ได้มันต้องผมอย่างที่ผมพูดเดี๋ยวแล้วข้อเสนอนี้แหละถ้าจะทำ
ครับ ครับ
นะ
ก็คือมี 2ประเด็นก็คือเรื่องของการมีเจ้าภาพที่เป็นข้าราชการมืออาชีพชัดเจนแล้วก็เรื่องของการขอข้อมูล
โอเค แล้วเป็นทีมถาวรที่ทำงานต่อเนื่อง
ครับ
นะฮะทำข้อมูลต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็จะรู้ว่าจะโรงงานทั้งหลายแหล่เนี่ยปล่อยควันปล่อยมลพิษอะไรต่างๆก็ต้องแก้ตั้งแต่ต้นเลย มันไม่ใช่แก้เฉพาะช่วงนี้มันแก้ตลอดปีเพราะโรงงานพวกนี้ก็ปล่อยมลพิษอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
ถูกป่ะ
ครับ
โรงงานไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้าง นะฮะบ้านเรือนทั้งหลายแหล่เผาเผาอะไรต่างๆทำครัวนี่มันเกี่ยวทั้งนั้นแต่เพียงแต่มันเกี่ยวมากเกี่ยวน้อยเท่านั้นเอง แต่จราจรเป็นเรื่องใหญ่ในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะรถติดการใช้น้ำมันดีเซล
ครับ ครับ
ถูกไหมรถเก่า คุณจะมีนโยบายเปลี่ยนรถเก่าได้ไงกี่ปีเกินกี่ปีอย่าลดภาษีว่ารถมันเก่าลงและใช้วิธีลดภาษีจดทะเบียนจำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ
ควรจะยืดพอเก่าถึงระดับหนึ่งแล้วต้องเพิ่มภาษีแล้วเพื่อให้เปลี่ยนรถ
ต้องเพิ่ม ครับ ต้องควบคุมอายุรถนะฮะ
คือใช่แล้ว เพราะว่าญี่ปุ่นก็ทำมาตั้งนานแล้วคือการทำแบบนี้มีคนเจ็บทั้งนั้น
ครับ ญี่ปุ่น 5 ปีนะ ครับ
และนักการเมืองไม่ชอบผมถึงบอกนี่คือเหตุผลที่เอานักการเมืองนั่งหัวโต๊ะไม่ได้
อืมครับครับ
ถูกคุณเห็นประเด็นนี้ยังเขาไม่กล้าทำ
ครับ เห็นครับ ก็คืออาจารย์ย้ำนะครับว่าการจะแก้ไขฝุ่น PM 2.5 แบบ ทำจริงทำได้เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีบูรณาการองค์กรที่มาแบบรับผิดชอบโดยเฉพาะแล้วต้องเป็นถาวรด้วยไม่ใช่เฉพาะกิจแบบว่าถึงช่วงฤดูฝุ่นมาตั้งทีแล้วพอฝุ่นหายพอฝนตกก็เลิกหายไปต้องตั้งถาวรมีเจ้าภาพชัดเจนเพื่อจะกลับมาจัดการและเรื่อง
ค่ะ
Air Shed เนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคาดการณ์ของทิศทางอากาศที่จะเป็นเรื่องหลุมอากาศนะฮะซึ่งทางธนาคารโลกเนี่ยเขามีข้อมูลตัวนี้อยู่ซึ่งเราสามารถขอได้ว่า
ค่ะ
Air Shed ตัวนี้มันครอบคลุมถึงไหนจะได้วางแผนกันถูกแล้วมันคาดการณ์พยากรณ์ได้ทางกรมอุตุก็มีเครื่องมือ
อืม ค่ะ
แต่ว่าคือที่ผ่านมามันเหมือนต่างคนต่างทำแล้วมันก็ยิ่งนักการเมือง ก็มาพอถึงว่าเวลามีฝุ่นมาทีก็ตื่นตัวที
ค่ะ
มันก็แก้ไม่ทันกลายเป็นไล่ตามตลอดซึ่ง
แก้ไม่ทัน
ประเด็นนี้อาจารย์ถึงบอกว่าถึงมีนักการเมืองคือแก้ไม่ได้ต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเป็นทางการแล้วก็บังคับใช้กฎหมายทั้งหมด ที่เกี่ยวข้อง
อื
จะได้เข้ามาแก้อย่างเป็นทางการเพราะว่าจริงๆอาจารย์ยืนยันว่ามันแก้ได้แต่วิธีการปัจจุบันมันแก้ไม่ได้แน่นอน
ม ไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่
ไล่ตามไปเรื่อยๆ
เฉพาะคราว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ใช้เงินเหมือนเบี้ยหัวแตกแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ถูกจุด
ไม่แก้ไม่ถูกจุดอีกต่างหากอะไรอย่างงั้นอา
ครับ